โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่ 3 เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายแบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ และร่วมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2558 พร้อมได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อ จากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จัดเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ 15 มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมเป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพูกรมท่า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี บริหารงานโดย นายชาคริตพิมพ์หล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการ 4 ท่าน ประกอบด้วย 1. นางสาวอังคณานาสารี 2. นายอดุลหลักชัย 3. นางพิมเพนไมโพ 4. นางสาวบุญหลายหมื่นเท้า ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,900 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 117 คน มีวิสัยทัศน์คือ ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากลในปี 2567 โดยมีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่หลากหลาย ดังนี้ ห้องเรียนพิเศษส่งเสริมผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพเหล่าทหารตำรวจ ห้องเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ MOU CPO หลักสูตรทวิศึกษา โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การโรงแรม ธุรกิจและการพยาบาล ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล MOU สโมสรฟุตบอล UFC และหลักสูตรล่าสุดคือห้องเรียน e-sport ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในประเทศไทย โดยทำ MOU กับบริษัท InfoFate
ธุรกิจ e-sport ในประเทศไทยเนี่ยมันยังใหม่แล้วก็อ่อนแอมากๆ เราก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมว่า gap ระหว่างต่างชาติกับเมืองไทยเนี่ยมันต่างกันยังไงเราก็ค้นพบ Key Success Key Factor 3 อย่าง ก็คือเรื่อง Player เรื่อง Facility แล้วก็เรื่อง League เราก็ test ก่อนเลยว่า Player ในเมืองไทยเนี่ยพร้อมไหมตลาดพร้อมไหมพร้อมมากนะฮะเพราะว่าเรามีคนเล่นเกมเด็กที่เล่นเกมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เป็นนักกีฬา
ถ้าอยากให้ลูกหลานเรียนรู้หลักสูตรที่แตกต่างอย่างหลากหลาย กับอนาคตที่ใช่โรงเรียนที่ชอบต้องเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนำมาสู่นวัตกร เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิ รางวัลรองชนะเลิศ สาขาการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การประกวดนวัตกรรมนาโนระดับประเทศครั้งที่ 9 โดยมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อผลงาน เทียนพรรษานาโนซิงค์ออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ เนื่องในการแข่งขันมหกรรมวิชาการ โอคอปโอซอบ โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ชื่อผลงาน เส้นไหมนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทแข่งขัน Thailand Battle Droid แข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 8 รางวัลชนะเลิศ ในโครงการการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ ทักษะ และความสามารถการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อผลงาน เครื่องวาร์ปแมส รางวัลโรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรม ด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันดีเด่น ประจำปี 2564 ชื่อผลงาน เกมฮูชีตยามาโจ ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน เป็นโรงเรียนแรกในสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ที่สำคัญ มีผลการสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ม.3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.6 อันดับที่ 1 ของโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ในสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ จากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างเด่นชัด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากสพฐ ให้เป็นโรงเรียนนำร่องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ AccuLearn โรงเรียนแกนนำวิทยาศาสตร์พลังสิบและที่สำคัญได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร การพัฒนาการเรียนการสอนยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ทำหน้าที่ปลูกฝังความรู้ ภายใต้ปรัชญาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม บ่มเพาะเยาวชนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคน ยืนหยัด มุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นใจ